안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ BABYMONSTER กันขอเริ่มที่เรื่อง AHYEON กันก่อนเลยดีกว่า เมื่อเพื่อนของ AHYEON นะครับตั้งแต่ประถมมีการลงรูปของ AHYEON แล้วก็แก๊งเพื่อนเนี่ยและพูดถึง AHYEON เอาไว้ด้วย feel แบบชื่นชมว่า AHYEON นั้นเป็นคนที่น่ารักมากๆเลย โดยเพื่อนสนิทหรือว่าแก๊งเพื่อนของ AHYEON นะครับตั้งแต่ประถมเนี่ยได้บอกว่า AHYEON นั้นเป็นคนที่น่ารักมากๆเลย เป็นคนที่มีความร่าเริง จิตใจดีเข้ากับเพื่อนๆทุกคนได้เป็นอย่างดีมากๆ และพวกเราเนี่ยแทบจะไม่ได้เจอกันเลย แต่ว่าทุกครั้งถ้าหากได้บังเอิญเจอกับ AHYEON AHYEON จะเป็นคนยิ้มแล้วก็ทักทายตลอดเลยว่าไม่เจอกันนานเลยนะ ประมาณนี้ เขาบอกว่า AHYEON เนี่ยแทบจะทักเพื่อนๆก่อนทุกครั้งเลย ไม่มีการถือตัวใดๆทั้งสิ้น ถึงแม้ว่าตอนนี้ AHYEON จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงแล้วก็ตาม ก็ยังคงน่ารักกับแก๊งเพื่อน และก็ถึงแม้จะเป็นเพื่อนตั้งแต่ประถมนะครับตั้งแต่เป็นเด็กอายุน้อย แต่ AHYEON เนี่ยจำเพื่อนๆได้ และจะทักเพื่อนๆทุกครั้ง อันนี้ก็เป็นโมเมนต์เล็กๆ แต่ว่าน่ารักมากๆที่เหล่าเพื่อนของ AHYEON เนี่ยได้ลงรูปเอาไว้ แล้วก็เป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยประถมแล้วด้วยนะครับยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลย และก็เขียนชื่นชม AHYEON พร้อมกับบอกเล่าโมเมนต์ดีๆ ความประทับใจที่มีต่อเพื่อนคนนี้ที่ในตอนนี้เนี่ยเป็น member ของ BABYMONSTER Girl Group Gen ห้า ที่แบบมีชื่อเสียงโด่งดังมากๆไปแล้ว ใครเนี่ยที่เป็นเมน AHYEON เอ็นดูไหมรู้สึกยังไงบ้างกับความน่ารักนี้ คอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะมาพูดถึงกันก็เป็นเรื่องของ Challenge Hot Sauce นั่นเองนะครับ ที่ในตอนนี้เนี่ย PHARITA กับ RORA เข้ามาเต้น Challenge Hot Sauce ด้วยกัน ซึ่งการมาของทั้งสองคนนั้นก็เป็นสิ่งที่ทำให้แฟนๆเนี่ยพูดถึงกันเลยนะครับ แฟนเกาบอกว่านี่เป็น Hot Sauce คลิปเต้น Challenge เวอร์ชันที่สวยที่สุดเป็น Hot Sauce เวอร์ชันของ Visual ที่มาเต้นด้วยกัน Hot Sauce Beautiful Version นะครับ ความน่ารักความ visual ตัวตึงของทั้ง PHARITA และ RORA ทุกครั้งเนี่ยที่มีอะไรที่แบบต้องอยู่ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นถ่ายรูปหรือว่าถ่ายคลิปเนี่ยจะถูกแฟนเกาพูดถึงเรื่องความสวยแบบแพ็คคู่ ความสวยแบบคูณสองของทั้งสองคนอยู่เสมอเลย ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน เต้น challenge ง่ายๆนะครับในชุดที่มีความแบบฮิปฮอปมากๆ แต่ความสวยนั้นเนี่ยก็ยังคงโดดเด่นไม่สามารถกลบได้จริงๆ แม่เกาเขาก็เลยอวยไปเลยหนึ่งว่านี่คือ Hot Sauce เวอร์ชันคนสวยมาเต้นด้วยกัน เป็น Hot Sauce Challenge เวอร์ชันที่สวยที่สุดเลยนะครับ ทุกคนเห็นด้วยกันหรือเปล่า กับมาดามริต้าและนางเอกซีรีส์ RORA มาเต้นด้วยกัน ทุกคนเห็นถึงความสวยความ visual แบบแพ็คคู่ไหมก็คอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ